มิงกะลาบาเนเกาลาซึ่งเป็นคำทักทายของชาวเมียนมาที่แปลว่าสวัสดีสบายดีไหมนั่นเองค่ะอาเซียนนิวส์วันนี้ก็ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนมาฝากกันเช่นเคยนะคะ ไปเริ่มข่าวแรกวันนี้ที่ประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างสิงคโปร์ที่สูญเสียนายลีกวนยูอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถือเป็นปูชนียบุคคลของประเทศยังความเสียใจแก่ชาวสิงคโปร์ในโอกาสนี้ผู้นำอาเซียนต่างก็ร่วมไว้อาลัยแด่นายลีกวนยูด้วย ผู้นำชาติสมาชิกอาเซียนรวมทั้งผู้นำชาติอื่นๆต่างก็ส่งสารแสดงความเสียใจไปยังสิงคโปร์ที่ได้สูญเสียนายลีกวนยูอดีตนายกรัฐมนตรีและเป็นผู้ก่อตั้งประเทศหลังจากที่เขาป่วยหนักด้วยอาการปอดบวมและอาการได้ทรุดลงเนื่องจากมีภาวะติดเชื้อร่วมด้วยสร้างความเสียใจเป็นอย่างมากแก่ชาวสิงคโปร์เนื่องจากเป็นปูชนียบุคคลที่สร้างคุณประโยชน์นานับประการแก่ประเทศทำให้สิงคโปร์เฟื่องฟูและแข็งแกร่งขึ้นมาได้จากอดีตที่เคยเป็นเพียงเมืองท่าเล็กๆที่เงียบเหงาระหว่างนี้รัฐบาลสิงคโปร์ได้ประกาศการไว้อาลัยแห่งชาติเป็นเวลาเจ็ดวันซึ่งจะมีการลดธงชาติลงครึ่งเสาด้วย ไปต่อกันที่ประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างกัมพูชาที่ยังคงถูกมองว่ามีกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่ไม่เข้มแข็ง กลุ่มเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนได้เสนอรายงานฉบับล่าสุดที่กล่าวถึงแรงงานสิ่งทอในกัมพูชาว่าไม่ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายแรงงานในประเทศนี้เท่าที่ควรโดยในรายงานที่มีความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ หน้าได้ระบุว่าแรงงานในประเทศนี้คือแรงขับเคลื่อนของผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าชั้นนำหลายยี่ห้อของโลกสร้างรายได้แก่แบรนด์ต่างๆจนมีชื่อเสียงแต่พวกเขาไม่เคยได้รับการคุ้มครองในเรื่องการทำงานโดยแรงงานในอุตสาหกรรมนี้ยังคงถูกกดขี่ให้ทำงานล่วงเวลาไปมากนอกจากนี้ยังมีกฎระเบียบเข้มงวดในเรื่องการลากิจลาป่วยและแทบจะจำกัดสิทธิ์ในเรื่องการลาคลอดไม่เพียงเท่านี้ยังปิดช่องทางไม่ให้กลุ่มผู้ใช้แรงงานจัดตั้งสหภาพเพื่อเรียกร้องสิทธิของตนเองอีกด้วยอย่างไรก็ตามรัฐบาลกัมพูชาได้รับทราบรายงานนี้และบอกว่าจะเร่งหาทางปรับปรุงคุณภาพชีวิตของแรงงานทุกกลุ่ม คุณผู้ชมคะเมื่อเดินทางมาถึงเวียดนามและต้องการเลือกซื้อสินค้าที่ระลึกและของฝากก็จะต้องไม่พลาดการมาเยือนตลาดเบนถันซึ่งเป็นตลาดขายสินค้าพื้นเมืองและสินค้าที่ระลึกขนาดใหญ่กลางนครโฮจิมินห์ค่ะ
การเลือกซื้อสินค้าที่ระลึกและของฝากถือเป็นสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะไม่พลาดเมื่อเดินทางไปยังต่างแดนผู้ที่เดินทางมายังนครโฮจิมินห์ก็จะต้องไม่พลาดการมาเยือนตลาดเบนถัน ซึ่งเป็นตลาดขายสินค้าพื้นเมืองและสินค้าที่ระลึกขนาดใหญ่กลางนครโฮจิมินห์ ตลาดเบนถันได้รับการก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บนเนื้อที่ประมาณหนึ่งตารางกิโลเมตร ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากจากคนพื้นเมืองและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพราะมีสินค้าจำหน่ายมากมายทั้งเสื้อผ้ากระเป๋าของที่ระลึกกาแฟและอาหารนานาชนิดในราคาที่ไม่แพง โดยแม่ค้าที่ตลาดเบนถันได้ให้ข้อมูลว่า สินค้าที่นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยนิยมซื้อหากันเป็นของฝาก ได้แก่กระเป๋า รองเท้า เสื้อผ้าแบรนด์เนม ที่ผลิตในประเทศเวียดนาม สินค้าแฮนด์เมด จำพวกพวงกุญแจ เครื่องประดับ และของฝากที่ขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่าง คือกาแฟ ซึ่งที่เวียดนามมีกาแฟคุณภาพหลายชนิด และมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยกาแฟที่นี่จะมีทั้งแบบสำเร็จรูปแบบกล่องและแบบซอง สามารถชงกับน้ำร้อนได้เลย หรือจะเป็นแบบเมล็ดกาแฟที่คั่วแล้ว โดยนักท่องเที่ยวสามารถซื้อเป็นกิโลกรัม แล้วให้ทางร้านบดเป็นผงให้ โดยสามารถนำมากลั่นกับเครื่องกลั่นกาแฟสด หรือสามารถซื้อเครื่องชงแบบเวียดนามได้ในราคาไม่แพง ตลาดเบนถันเป็นหนึ่งจุดหมายที่นักท่องเที่ยวชาวไทยส่วนใหญ่ที่มาเยือนนครโฮจิมินห์ก็จะต้องมาเลือกซื้อสินค้า ซึ่งแม่ค้าที่นี่ก็ค่อนข้างชื่นชอบลูกค้าชาวไทย โดยบอกว่าคนไทยน่ารัก ซื้อของง่ายไม่เรื่องมาก ซึ่งที่ตลาดเบนถันแม่ค้าส่วนใหญ่จะสามารถสื่อสารกันเป็นภาษาไทยได้พอเข้าใจ ทำให้การซื้อขายระหว่างแม่ค้ากับลูกค้าสามารถดำเนินไปได้ด้วยดี นอกจากนี้นักท่องเที่ยวชาวไทยยังสามารถซื้อสินค้าด้วยเงินบาทไทยได้ ซึ่งร้านค้าที่ตลาดเบนถันยินดีรับเงินไทย ซึ่งมีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ในระหว่าง หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ ดองต่อ หนึ่ง บาทไทย สิ่งสำคัญในการเดินเลือกซื้อสินค้าที่ตลาดเบนถัน นักท่องเที่ยวจะต้องระมัดระวังทรัพย์สินกระเป๋าสตางค์จากมิจฉาชีพที่อาจปะปนอยู่ได้ นอกจากนี้การเลือกซื้อสินค้าบางครั้งควรสอบถามราคาและลองต่อรองราคาก่อนจะตกลงซื้อของ โดยต้องคำนวณอัตราการแลกเปลี่ยนอย่างรอบคอบ หรือสามารถเดินเลือกซื้อสินค้าที่ร้านฟิกไพรซ์ซึ่งเป็นร้านค้าที่มีรัฐบาลเป็นหุ้นส่วน ซึ่งจะกำหนดราคาไว้แน่นอน ต่อรองราคาไม่ได้ ทั้งนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกท่านได้ของฝากที่ถูกใจในราคาที่เป็นธรรม
หมดเวลาของอาเซียนนิวส์ในวันนี้แล้วนะคะ ต้องกล่าวคำว่าอาติตุยที่แปลว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ดิฉันอภิรมย์ ปีเตอร์สันต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ